เมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้สื่อข่าวรายงานว่านายฮุนมานีรองนายกรัฐมนตรีกัมพูชา มีกำหนดการเดินทางมาตรวจเยี่ยมจุดรับสมัครงานสำหรับแรงงานชาวกัมพูชา บริเวณด่านชายแดนฝั่งโอเสม็ดจุดผ่านแดนถาวรช่อมต่อด่านอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ในช่วงบ่ายสองโมงนี้ โดยมีเจ้าหน้าที่กัมพูชาลงพื้นที่เตรียมความพร้อมอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ช่วงเช้าเพื่อต้อนรับและอำนวยความสะดวก แหล่งข่าวจากฝั่งกัมพูชาระบุว่าการลงพื้นที่ของนายฮุนมานีในครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อดูแลการรับสมัครงานให้กับแรงงานชาวกัมพูชาที่เดินทางกลับจากประเทศไทย เพื่อป้อนเข้าสู่ภาคการผลิตและธุรกิจของกลุ่มทุนจีนที่กำลังหลั่งไหลเข้ามาลงทุนในประเทศกัมพูชาเป็นจำนวนมากถือเป็นการแก้ไขปัญหาการว่างงาน และสร้างโอกาสทางเศรษฐกิจให้กับแรงงานชาวกัมพูชา โดยในวันนี้เวลา สิบนาฬิกาเจ้าหน้าที่กัมพูชาได้เปิดประตูด่านชายแดนฝั่งโอเสม็ดเพื่อให้แรงงานชาวกัมพูชาเดินทางกลับประเทศแล้วประมาณ แปดสิบ คน ซึ่งในจำนวนนี้มี สี่สิบ คนเป็นแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายที่ถูกผลักดันกลับจากต่างจังหวัดโดยด่านจะเปิดรับแรงงานกลับประเทศวันละสองช่วงเวลาคือ สิบนาฬิกาและ สิบสี่นาฬิกาแรงงานที่เดินทางกลับจะสามารถเข้าไปยังจุดบริการรับสมัครงานของกระทรวงแรงงานกัมพูชา ซึ่งตั้งอยู่ห่างจากประตูจุดผ่านแดนถาวรช่อมเพียง หกสิบ เมตรบริเวณด้านหน้าทางเข้าบ่อนคาสิโนฝั่งกัมพูชา ทั้งนี้แม้แรงงานชาวกัมพูชาจะทยอยกลับประเทศอย่างต่อเนื่อง แต่เมื่อผู้สื่อข่าวสอบถามถึงสาเหตุการกลับส่วนใหญ่ยังคงไม่ได้รับคำตอบที่ชัดเจน โดยให้เหตุผลเพียงว่ามาเยี่ยมครอบครัว งานเก็บผลไม้หมด กลับไปทำนาหรือรอให้สถานการณ์สงบ